10 อาหารบำรุงสมองเสริมความจำที่หาได้ง่ายใกล้ตัวก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยหลายคนถามพี่ปลามาเยอะเลยอาหารอะไรบำรุงสมองพี่บางทีเราก็ลืมเนาะบางทีเราก็จำอะไรไม่ก็ได้เสริมความจำพี่ปลามีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วแต่หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะคะเรากดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ปลาที่จะสามารถผลิตสิ่งดีๆออกมาและไม่พลาดคลิปดีๆเรามาฟังกันเลยสมองเป็นส่วนสำคัญของร่างกายที่ควรบำรุงดูแลอยู่เสมอ พี่ปลาบอกเลยเพราะเป็นส่วนที่จะส่งผลต่อการทำงานในด้านต่างๆของร่างกายอย่างเห็นได้ชัด การบำรุงสมอง การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเลือกสารอาหารประเภทต้านอนุมูลอิสระเพื่อลดปัญหาอนุมูลอิสระทำลายสมองและเลือกสารอาหารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเข้าสู่สมอง พี่ปลาบอกเลยว่ามีตัวอย่างอาหารที่มาให้ดู 1. แมกนีเซียมโพแทสเซียมและแคลเซียม อยากจะบอกเลยเป็นสารอาหารที่ส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาท พบในผักใบเขียวและก็ผลไม้เช่นกล้วยหอมสับปะรด ทั้งนี้การรับประทานผักผลไม้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยชะลอการเสื่อมของสมองและป้องกันไม่ให้สมองถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ คราวนี้เรามาดูต่อกันเลยแล้ววิตามินล่ะมีวิตามินอะไรที่ช่วยทำให้สมองของเราดีขึ้นและเสริมความจำมีคำตอบ 2. วิตามิน B12 วิตามินชนิดนี้จะช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์และบำรุงเนื้อเยื่อประสาทพบได้แต่เฉพาะในเนื้อสัตว์ปลาสัตว์ปีกและผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆวิตามิน B1 บอกเลยว่าวิตามิน B1 เป็นตัวที่ 3 ที่จะช่วยบำรุงสมองของเราให้แข็งแรง พบมากในถั่วงาข้าวโพดหรืออาหารที่ปรุงจากเมล็ดข้าวเช่นขนมปังที่ทำจากแป้งไม่ขัดขาวหรือมีธัญพืชผสมรวมถึงในข้าวกล้องที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน 4. ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมันดีที่มีความสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อหุ้มประสาท เยื่อบุผิวของเนื้อเยื่อสมองโดยกรดไขมันมีความสำคัญต่อการสร้างเซลล์สมอง เยื่อหุ้มประสาทสมองและการทำงานของร่างกาย ได้แก่กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เรารู้จักกันดี ในนามที่เรียกว่าโอเมก้า 3 6 และ 9 ทั้งนี้ควรเลือกรับประทานเฉพาะไขมันหรือน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง เช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวเป็นต้น คราวนี้เรามาดูต่อกันเลยว่า เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรต่ออีก ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะบอกว่า การที่เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีบำรุงสมองคือส่วนหนึ่ง แต่ร่างกายเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็สมองของเราเขาก็จะมีการบำรุงรักษาดูแลสุขภาพของเราไม่เครียดเกินไป ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวเรามาฟังอาหารที่บำรุงสมองและเพิ่มความจำของเราต่อมาฟังกันเลย ข้อถัดมาข้อที่ 5 ข้อ 5 วิตามิน B5 และวิตามิน B6 ช่วยในการถ่ายทอดสัญญาณประสาท เมื่อถูกกระตุ้น ส่วนมากจะพบในเนื้อวัว สัตว์ปีก ไข่ ปลา ธัญพืช รวมถึงนมสดและก็ผลไม้เป็นต้น 6 แมงกานีส แมงกานีสเป็นเกลือแร่ที่ช่วยดูแลสุขภาพของสมองและระบบประสาท พบมากในอาหารทะเล โดยเฉพาะหอยนางรม แต่อย่ารับประทานมากเกินไป เพราะมีปริมาณคอเลสเตอรอลและแบคทีเรียค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเวลาที่เรารับประทานสด อันนี้สำคัญมากๆ พี่ปลาถึงได้บอกว่าการรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อ 7 วิตามินซี วิตามิน E และวิตามิน A วิตามิน 3 ตัวนี้สำคัญมากเลย ใช่ค่ะ เพราะเขามีบทบาทเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยปกป้องเยื่อสมองจากอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดสมองเสื่อม จึงช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ พบในผักผลไม้และถั่วจำนวนมาก หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาว่า พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ การที่เราเลือกรับประทานอาหารต่างๆ แล้ว อาหารแต่ละชนิดมันจะมีประโยชน์ มันจะเป็นอะไรกับโรคเราไหม เช่นบางคนเป็นโรคไต บางคนเป็นโรคข้อ บางคนเป็นโรคเบาหวาน บางคนมีไขมันในเลือดสูง แล้วอย่างนี้จะเลือกรับประทานอาหารอย่างไร พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราเป็นโรคในระยะต่างๆ เช่นเบาหวานที่ต้องคุมทั้งยาฉีด คุมทั้งยากิน หรือเป็นไขมันในเลือดสูงที่ต้องรับประทานยา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ ควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษา เพราะแพทย์จะให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีว่าอาหารไหนที่เราควรรับประทาน อาหารไหนที่เราควรงด และสิ่งเหล่านี้จะต้องปฏิบัติ โดยที่ เคร่งครัดเพื่อให้สุขภาพของร่างกายของเราดีขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่า อาหารที่บำรุงสมองเสริมความจำมีอะไรบ้าง เราจะได้เลือกรับประทานได้อย่างถูกต้อง ข้อ 8 คาร์โบไฮเดรต สมองต้องการคาร์โบไฮเดรตในรูปน้ำตาลกลูโคส เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ควรเลือกรับประทานคาร์โบไฮเดรตในรูปที่ไม่ขัดสี เพราะการรับประทานแป้งและน้ำตาลมากเกินไป อันนี้สำคัญนะคะ พี่ปาย้ำเลยว่าการที่เรารับประทานแป้งมากเกินไป ข้อถัดมาข้อ 9 กรดโฟลิก กรดโฟลิกเป็นกรดที่จำเป็นต่อระบบการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึกในสมองพบมากในกล้วย ส้ม มะนาว สตรอเบอรี่ แคนตาลูป ผักใบเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง หรือถั่วลันเตา และเป็นกรดที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ เพราะจะช่วยในเรื่องการสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกจากแม่ไปสู่ลูกได้ 10. สารแคปไซซิน เป็นสารที่มีอยู่ในเม็ดพริก ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนผ่านเส้นเลือดขนาดเล็กในสมองได้ดี ควรรับประทานพริกสดมากกว่าพริกป่น เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อราอัลฟาท็อกซิน แต่สำหรับนะคะผู้ที่มีปัญหาของกระเพาะอาหาร ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญอย่าลืม สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญ อาหารที่บำรุงสมองและประสาท ช่วยส่งเสริมความจำให้เราดีขึ้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ